สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับบาสอีกแล้วนะครับ Suzuki เควินมอเตอร์นครสวรรค์นะครับวันนี้ครับบาสจะพามาดูรถยนต์ Suzuki Carry นะครับตัวนี้เป็นที่นิยมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อเติมขนส่ง ตีรถเปล่านะครับได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ ราคามันค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะครับเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกท่านหรือว่า ลูกค้าที่จะนำรถไปทำตู้ฟุตทักต่อเติมนะครับได้หมดเลยเดี๋ยววันนี้ครับบาสจะพามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับมาเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนนะครับ ส่วนด้านในตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะครับแล้วก็ headroom เนี่ยเหลือเยอะมากนะครับแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยจะสไลด์เข้าออกได้ด้วยเห็นไหมครับ สำหรับคนตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนั่งขับสบายๆเลยนะครับแล้วก็วงเลี้ยวของตัว Suzuki Carry เนี่ย เพียง สี่จุดสี่ เมตรเท่านั้นเองนะครับเลี้ยวเหมือนรถเก๋งเลยนะฮะเลี้ยวง่ายมากคล่องตัวมากๆว่าไม่ว่าจะเป็นซอกซอยต่างๆนะครับเราสามารถเข้าได้เลยง่ายๆนะครับส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะนะครับมีแอร์ให้มีวิทยุให้นะครับ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้หมดนะครับได้เล่นได้หมดนะครับมีที่วางแก้วให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ที่นั่งนะครับ สามารถนั่งได้สามคนไปทั้งครอบครัวได้ถ้าครอบครัวใครมีประมาณสักสามคนเนาะก็ไปได้เลยเหลือๆนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกระบะกันครับ สำหรับนะครับกระบะท้ายนะครับของแครี่นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจมากๆนะครับที่จะวิ่งตัวเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถเปิดกระบะได้สามทิศทางเลยแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีซุ้มล้อนะครับคือขนส่งแบบ สบายๆสุดๆนะครับแล้วก็ขึ้นของลงของก็ง่ายมากนะครับตัวนี้มันจะสามารถแบะ กระบะได้สามทางเลยนะครับแล้วก็ความสูงจากกระบะถึงถึงด้านถึงพื้นเนี่ยเพียงเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ในกรณีเจ้าของธุรกิจคนอื่นนะครับท่านอื่น สนใจที่จะ เน้นเป็นตู้ทึบนะฮะตู้ทึบขนส่งหรือว่าจะเป็นคอกสำหรับส่งน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นตู้ฟู้ดทรัคนะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าตัวแครี่ตัวรถอเนกประสงค์ นะครับตัวนี้ก็ความยาวของกระบะนะครับก็อยู่ที่สองเมตรสี่นะครับความกว้างนะครับอยู่ที่เมตรหกนะครับก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับสำหรับตัวกระบะตัวแครี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อนะครับล้อตัวนี้ของแครี่เนี่ยจะอยู่ที่ล้อขอบสิบสามนะครับแก้มแปดสิบหน้ายาง หนึ่งหกห้านะครับถามว่าล้อมันไม่เล็กไปหรอน้อง ก็ถ้าเกิดตามมาตรฐานของเขาแล้วเนี่ยมันพอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย บอกว่าพี่จะเอาไปบรรทุกสองตันโอ้พี่ไม่พอแน่นอนอย่างนี้พี่ต้องเปลี่ยนล้อละแล้วก็ต้องเสริมแหนบด้วยนะครับเพราะว่าตามมาตรฐานของเขาอยู่ได้แค่ตันเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับส่วนระบบความปลอดภัยนะครับสำหรับตัว Carry เนี่ยเรามีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบ Engine Brake Engine Brake นี่คืออะไรก็คือตัว Turn Change Gear นะครับทำให้ เหมือน Change Gear เป็น Engine Brake ครับจะทำให้ดึงความเร็วเราให้ต่ำลงนะครับโดยที่ล้อไม่สะบัดนะครับเพราะตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังอ่าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็จะช่วยชะลอความเร็วได้โดยที่ล้อหลังไม่สะบัดนะครับแล้วก็มี เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับตัวกระจายแรงเบรกเห็นไหมมีราคาเพียงเท่านี้แต่ระบบความปลอดภัยเยอะมากๆนะครับคุ้มสุดๆนะครับตัวกระบะนี่ก็เหล็กทั้งชิ้นนะครับบอกเลยนะครับเหล็กทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Suzuki Carry นะครับซึ่งราคาของเขาโหเบามากๆนะครับเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถกระบะอเนกประสงค์ที่ราคาน้อยที่สุดในตลาดนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะเสริมตู้ทึบนะครับวิ่งคอกนะครับหรือจะเป็นตู้ฟู้ดทรัคนะครับสามารถทักสอบถามบาสได้เลยนะครับบาสมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครดูคลิปแล้วโอ้มีความรู้จังเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้บาสหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้บาสทำ YouTube หน่อยนะแล้วก็ สำหรับใครท่านใดสนใจโปรโมชั่นเดี๋ยวบาสจะทิ้งเบอร์ด้านล่างไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้บาสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ